สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรปักหลักหน่วยบนที่ห้าสูตรนะครับซึ่งเป็นสูตรเดินที่ผมจะนำมาเทียบชนไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมท่านที่ติดตามกันนะครับก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับซึ่งในส่วนนี้ เป็นสถิติที่ผมเทียบชนย้อนให้ดูกันหนึ่งงวดนะครับอ่าซึ่งผมจะนำห้าสูตรนะครับที่เดินดีเนาะ อ่า อันนี้คือตัวอย่างนะครับก็ชนที่สี่ ซึ่งผลที่ออกคือห้า สี่ สี่ซึ่งมันจะมีมาที่หลักหน่วยบนนะครับ อ่าทีนี้มาดูกันครับในงวดนี้นะครับสูตรที่ผมจะนำมา เทียบให้ดูมีสูตรไหนบ้างนะครับเริ่มมาที่ สูตร อันนี้นะครับเป็นสูตรที่เข้าดีนะครับ อ่าซึ่งสถิติสูตรนี้นะครับก็ผมทำ ไว้อ่าตั้งแต่ในงวดที่มันออกแปดเจ็ดสองนะครับอันนี้เด่นหลัก หน่วยบนแบบห้าตัวนะครับ ก็เป็นสูตรเดินดีนะครับ นี่คือสถิติที่สูตรเข้ามานะครับ อ่าซึ่งในงวดนี้นะครับสำหรับสูตร ที่หนึ่งนะครับผลคำนวณที่ทำได้นะครับเด่นเก้า ศูนย์ สาม เจ็ด แปดนะครับได้เก้าศูนย์สามเจ็ดแปดอันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเทียบชนกันทั้งห้าสูตรนะครับ อ่านี่คือสูตรแรกนะครับเด่นเก้าศูนย์สามเจ็ดแปดนะครับ อันนี้คือผลคำนวณที่ทำได้หกเจ็ดศูนย์สี่ ห้าเนาะเอาออกห้าสี่สี่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองอันนี้เป็นสูตรที่เข้าดีเหมือนกันนะครับอันนี้เด่น หลักหน่วยบนแบบห้าตัวนะครับ ก็สถิติสูตรนี้เป็นสูตรที่เข้าดี นะครับหลายงวดติดๆนะครับ อ่าอันนี้นะครับได้ห้าอ่าได้สามสี่ศูนย์หกแปดออกห้าสี่สี่เนาะสี่เข้าหลักหน่วยครับก็ยังเข้าอยู่ที่หลักหน่วยสำหรับสูตรที่สอง นะครับซึ่งในงวดนี้ผลคำนวณที่ทำได้นะครับเด่นเจ็ด แปด สี่ศูนย์ สองนะครับเด่นเจ็ดแปดสี่ศูนย์สองครับสำหรับในงวดนี้สำหรับสูตรที่สองเนาะผลคำนวณที่ทำได้นะครับ เด่นหลักหน่วยที่ห้าตัวนี้นะครับ ได้เจ็ดแปดสี่ ศูนย์สองครับ ต่อมาเทียบกับสูตรที่สามดูนะครับ สูตรที่สามอันนี้อันนี้จะเป็นแบบ หกตัวนะครับ สถิติสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เข้าดีก็หลุดไปงวดนี้ที่มันออกเก้าห้าหนึ่งนะครับ ต่อจากงวดนั้นมาก็กลับมา เข้านะครับได้สี่งวดติดนะครับ อันนี้คือผลคำนวณที่ทำได้ในงวดที่แล้วเก้า สอง สาม สี่ หก แปด ซึ่งผลที่ออกคือห้า สี่ สี่ครับ สี่เข้าที่หลักหน่วยนะครับ ซึ่งในงวดนี้นะครับสูตรที่สามผลคำนวณที่ทำได้นะครับได้เจ็ดอ่าสี่ เจ็ด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า อ่า เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง หนึ่งบวก สองเป็นสามนะครับ สี่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สาม เด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้ นะครับอันนี้คือสูตรนะครับ อันนี้เด่นแบบหกตัวเนาะ สูตรที่สามนะครับเด่นหกตัวนะครับหลักหน่วยงวดนี้ได้สี่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สาม นะครับ ต่อมา เทียบกับสูตรที่สี่ดูกันนะครับสูตรที่สี่ก็เป็นสูตรที่เข้าดีอันนี้จะเป็นแบบ หกตัวก็จะเหมือนกับสูตรที่สาม นะครับ สถิติสูตรนี้นะครับก็เริ่มเข้าตั้งแต่ในงวดที่มันออกหก ห้า สอง นะครับ อันนี้คือสถิติที่สูตรเข้ามานะครับ ก็เป็นสูตรเด่นหลักหน่วยระยะยาวนะครับ นี่จะเป็นแบบหกตัว งวดนี้ก็จะเป็นงวด อ่างวดที่ยี่สิบเอ็ดผลคำนวณที่ทำได้แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ ออกห้า สี่ สี่ครับ งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบสอง ซึ่งผลคำนวณที่ทำได้นะครับ ในงวดนี้นะครับ เด่นแปด เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่นะครับได้ตัวเดิมแปด เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ครับ เป็นสูตรที่เข้าดีนะครับ นี่ครับ อ่ะสูตรที่สี่ในงวดนี้ ผลคำนวณนะครับที่ได้คือแปด เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ครับ อ่า ต่อมาสูตรที่ห้า นะครับสูตรที่ห้าก็เป็นสูตรที่ เคยเข้าดีก็หลุดไปงวดเดียวก็คืองวดที่มันออกเจ็ดห้าเจ็ดก็กลับมาเข้านะครับในงวดมันออกห้าสี่สี่นะครับ อ่ะซึ่งผมจะนำสูตรนี้มาเทียบด้วยนะครับ อันนี้เด่นห้าตัวที่หลักหน่วยนะครับในงวดนี้นะครับสูตรที่ห้า ที่เคยหลุดไปหนึ่งงวดนะครับ ผลคำนวณที่ทำได้คือเจ็ด แปด เก้า บวกสี่เป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ได้เจ็ดแปดเก้าสามสี่นะครับ สูตรที่ห้านะครับ เด่นหลักหน่วยที่ห้าตัวนี้ ทีนี้เราก็จะนำมาเทียบชนดูกันนะครับ เรามาดูกันครับหลักหน่วยบนจะเป็นตัวไหนนะครับซึ่งที่ผมทำตัวอย่างไว้นะครับก็ชนกันได้เลขตัวเดียวคือสี่นะครับซึ่งผลออกคือห้า สี่ สี่นะครับซึ่งตัวชนมันก็ อาจจะมีมาที่หลักหน่วยนะครับทีนี้มาดูกันครับสำหรับงวดที่จะถึงนี้เนาะ สูตรแรกเด่นเก้า ศูนย์ สาม เจ็ด แปดลองนำมาเทียบกันนะครับเก้าในงวดนี้นะครับมาดูกันครับมีกี่สูตรเนาะ ชนกันนะที่สองสูตรมีสามสูตร เก้าในงวดนี้มีสี่สูตรจากห้าสูตร นะครับที่เดินดีนะครับก็ชนกันสี่สูตรนะครับ ต่อมาเลขศูนย์นะครับในงวดนี้ชนกัน สองสูตร สามสูตรนะครับชนกันสามสูตร ต่อมาเลขสาม สามในงวดนี้ครับชนถึงที่สองสูตร อ่ามี สามสูตรสูตรที่ห้าก็มีสาม ชนกันที่สี่สูตรนะครับ สามชนถึงที่สี่สูตรจากห้าสูตรต่อมา เลขเจ็ดนะครับในงวดนี้มาอ่านดูกันครับ มีสองสูตร มีสามสูตรครับสูตรที่สี่ไม่มีเจ็ด อ่าแต่สูตรที่ห้ามีเจ็ดเพราะฉะนั้นในงวดนี้เลขเจ็ดก็เป็นเลขที่เด่นนะครับชนกันสี่สูตร นะครับ ต่อมานะครับตัวสุดท้ายคือแปด แปดในงวดนี้ชนกันสองสูตรนะครับสูตรที่สามมีแปดนะครับสูตรที่สี่ได้แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ก็มีแปดนะครับส่วนสูตรที่ห้านะครับเด่นเจ็ด แปด เก้า สาม สี่ก็มีเลขแปดครับ เพราะฉะนั้นในงวดนี้นะครับ หลักหน่วยบนนะครับเด่นตัวเดียวที่ได้ เป็นเลขแปดครับซึ่งมันชนกันห้าสูตรเลยนะครับจากทั้งห้าสูตรที่เข้าดีเนาะ ตัวต่อมาคือสี่นะครับชนกันสองสูตร สาม สี่อ่าสี่ก็ชนกันสี่สูตรนะครับ ต่อมาเลขสองเลขสองมี สองสูตรที่ชนกันนะครับมีสองสูตร ต่อมา หนึ่งมีสูตรเดียวนะครับเลขหนึ่งมีสูตรเดียวเลขห้านะครับเลขห้า ไม่มีอยู่ในสูตรเลยนะครับ ต่อมาเลขหกนะครับเลขหกก็มี ไม่มีอยู่ในสูตรนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเลขที่ไม่เด่นหลักหน่วยในงวดนี้ก็จะเป็นจะมีแค่นี้ครับห้ากับหกนะครับที่ไม่เด่นนะครับเพราะว่ามันไม่มีอยู่ในสูตรเลยนะครับนอกนั้นก็ชนกันสองสูตร สี่สูตรมาสูตรก็คือแปดนะครับ อันนี้คือตัวเด่นที่น่าลุ้นนะครับ หลักหน่วยบนนะครับ อ่า ในงวดนี้ที่น่าลุ้นก็จะมีแค่ตัวเดียวนะครับ ซึ่งเป็นเลขคู่นั่นครับ ได้เลขแปดนะครับซึ่งเป็นเลขที่มันชนกันห้าสูตรนั่นครับ เลขที่ชนกันห้าสูตรนะครับคือเลขแปดซึ่งเป็นเลขคู่นะครับ อ่า ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับส่วนตัวรองนะครับตัวรองมี อ่า สี่ตัวนะครับก็จะมีสาม สี่ เจ็ด เก้านะครับสาม สี่ เจ็ด เก้า สี่ตัวนี้มันชนกันสี่สูตรนะครับ รองจากแปดก็มีสี่ตัวนี้นะครับแต่ว่าผมจะคัดให้นะครับที่เป็นตัวรองนะครับ ถ้าเป็นตัวรองก็น่าจะเป็นเก้านะครับ น่าจะเป็นเลขเก้านะครับ ซึ่งถือว่าเด่นนะครับเลขเก้ากับแปดในงวดนี้นะครับ เลขที่น่าลุ้นนะครับ ซึ่งมันก็คาดว่ามันน่าจะมาน่าจะมีมาที่หลักหน่วยบนในงวดนี้นะครับแปดกับเก้านะครับเป็นเลขที่เด่นทั้งสองตัวเลยนะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็ จะเป็นเลขสามนะครับเลขสามซึ่งเป็นเลขคี่นะครับ ส่วนตัวรองนะครับ เลขสาม นะครับ อ่ะแต่ว่าผมจะ คัดให้นะครับไว้ที่สองตัวนี้นะครับ ก็อ่ะ จะเด่นอยู่แค่นี้นะครับที่มันชนกันเยอะสุดคือตัวนี้ คือแปดครับ ที่ชนกันเยอะสุดเลยนะครับ ส่วนเลขที่ไม่เด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้ก็น่าจะเป็นสองเลขนี้ นะครับ ติดดับนะครับห้ากับหกนะครับ อ่าทีนี้ งวด ที่แล้วนะครับอ่ามีสูตรดับหลักหน่วยที่หลุดไปคือสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้หลุดไปนะครับจากที่มันดับอยู่มาหลายงวดเลยเนาะสูตรดับหลักหน่วยนะครับก็หลุดหลุดไปงวดเดียวนะครับเพิ่งหลุดไป งวดที่ผ่านมานะครับออกห้า สี่ สี่ สี่เข้าหลักหน่วยนะครับ จากที่มันหลุดไปตั้งแต่ในงวดที่มันออกศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ นี่มากลับมาดับอยู่ได้ หลายงวดเลยนะครับนี่ครับกว่ามันจะหลุดนะครับในงวดนี้นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่แปดสิบเอ็ดนะครับ เลขดับนะครับ สูตรแรกนะครับติดดับคือเลขศูนย์ นะครับศูนย์ติดดับหลักหน่วยครับ ไม่รู้ว่ามันจะดับอยู่ไหมนะครับต่อมาสูตรที่ดับอยู่นะสูตรที่สองคือสูตรนี้ที่ติดดับคือหกนะครับในงวดที่แล้วออกห้า สี่ สี่ หกมีมาที่หลักหน่วยนะครับจากที่มันหลุดไปงวดนี้ ที่มันออกเจ็ด แปด สองนะครับหลุดไป ก็กลับมาดับอยู่ได้หลายงวดเลยนะครับงวดนี้เป็นงวดที่แปดสิบเอ็ด นะครับ เลขติดดับนะครับหลัก หน่วยบนสูตรที่สองคือเลขหกนะครับ หกอ่าซึ่งเลขหกนะครับเป็นเลขที่ไม่เด่นอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่มีอยู่ในสูตรหลักหน่วยนะครับเห็นไหมครับมันไม่มีอยู่ในหลักหน่วยนะครับตัวที่เด่นก็จะมีแค่นี้ มีแปดตัวเดียวเลยนะครับที่ชนกันห้าสูตรนะครับ อ่ะจะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ อ่ะชอบค่อยตามนะครับถ้าใครชอบแบบนี้แคปไว้เลยนะครับหลักหน่วยบนงวดนี้นำมาเทียบชนกันได้ ชนกันห้าสูตรเนาะก็ได้แปดตัวเดียวเลยนะครับอันนี้คือตัวรองที่ผมคัดออกมาให้นะครับ หรือว่าเราจะเลือกเป็นตัว ที่มันชนกันสี่สูตรก็ยังมีอยู่นะครับสาม สี่ เจ็ดนะครับ อาจจะประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ